สวัสดีค่ะ พบกับคลิปสั้นประจำวันนี้นะคะ คนที่ใช่อยู่ไกลไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ใช่จะอยู่ไกลไหมลองเลือกสามใบเช่นเคยนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ ใบแรกเป็น พระราชาถือไม้เท้านะคะ ก็ อยู่ไม่ไกลเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าจะพบเจอเจอในการทำงานน่ะอาจจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่ไปทำงานร่วมกันแล้วเขาเป็น ต้องมีตำแหน่งใหญ่ๆแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นผู้บริหารนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับคุณผิดหวังในความรักอะแต่จริงๆแล้วยังมีสองถ้วยอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะได้เจอเจอกับคนที่ คอยเป็นห่วงคุณน่ะอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่เขา คอย ให้คำปรึกษาคุณนะคะ อันนั้นนะคะคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ไพ่ใบที่สามคือไพ่ ห้าดาบ อันนี้จะ หมายถึงว่าคนที่ใช่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยค่ะ เพราะว่าคุณได้ห้าดาบ นั่นก็คือเป็นไพ่ที่แสดงถึงความขัดแย้งอ่ะ ดังนั้นถ้า จะเจอคือคุณต้องลบความคิดของคุณออกไปก่อนอ่ะ แล้วคุณจะเจอเขาอะค่ะ ซึ่งก็ตอบไม่ได้ว่าเขาอยู่ไกลหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครคนใหม่เข้ามานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ